ใครมาตดทิ้งไว้ในรถเนี่ย เหม็นขมคอเลย ต้องหาตัวช่วยหน่อยซะละ และนี่น้ำหอมพระพายตัวช่วยดับกลิ่นเหม็นในรถ แค่เปิดกล่องออกมาก็ได้กลิ่นแล้ว แต่มันจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ เพราะว่าข้างในขวดจะมีจุกพลาสติกปิดอยู่อีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหอมหกหรือระเหยออกไปหมดก่อนใช้งาน พอได้เอาจุกพลาสติกออกเท่านั้นแหละครับกลิ่นหอมออกมาเลยเชียว มันเป็นกลิ่นหอมที่ผมว่ามันไม่แรงเกินไป หอมกำลังพอดีเลย ให้ความรู้สึกสดชื่นมากกว่าน้ำหอมทั่วๆไปครับ ถ้าเป็นน้ำหอมที่ผมเคยใช้มา บอกได้เลยครับว่าผมดมได้ไม่เกินชั่วโมง ผมต้องขว้างทิ้งเลย ที่น้ำหอมเจ้าลิงลมอันนี้มันให้ความสดชื่น ให้ความรู้สึกผ่อนคลายเป็นเพราะว่าน้ำหอมทำมาจากน้ำมันหอมระเหยธรรมชาติครับ กลิ่นมันจึงไม่แรงเกินไป แถมยังมีสรรพคุณช่วยเรื่องเมารถ แก้อาการวิงเวียนคลื่นไส้ และยังบรรเทาอาการคัดจมูกอีกด้วย วิธีการใช้งานก็ง่ายครับ เอาจุกพลาสติกออก แล้วปิดด้วยจุกไม้ให้แน่น จากนั้นก็คว่ำลง ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 วินาที น้ำมันหอมระเหยจะค่อยๆ ซึมผ่านจุกไม้ครับ แล้วการใช้จุกไม้มันยังมีข้อดีอีกนะ มันจะทำให้น้ำมันหอมระเหยค่อยๆระเหยออกไป ทำให้หอมนาน ยืดระยะเวลาการใช้งานไปให้นานอีกด้วย นี่ไงครับ ข้างกล่องยังเขียนการันตีว่าสามารถใช้ได้นานถึง 60 วันเลยทีเดียว โดยขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานแล้วด้วยนะครับ ถ้าผมเห็นน้ำหอมอันนี้ผ่านๆตา ผมต้องคิดว่ามันเป็นเครื่องประดับมากกว่าขวดน้ำหอมแน่นอน ยอมรับเลยคนออกแบบออกแบบมาสวยมากเลยครับ ส่วนเชือกที่เอาไว้แขวนมีความเหนียวคล้ายเชือกรองเท้า แต่ไม่ใช่เชือกรองเท้านะครับ เชือกอันนี้สวยกว่าเยอะ เหนียวเหนียวแบบนี้แขวนยังไงก็ไม่ต้องกลัวหล่นแล้ว และดูนี่สิ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เขายังเก็บมาหมดเลย ปลายเชือกก็มีปลอกหุ้มอีก กันไม่ให้เชือกแตก หรือขาดหลุดร่วงได้ง่าย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีกลิ่นหอมให้เลือกถึง 12 กลิ่น มีแบบนี้คนขี้เบื่อต้องชอบใจแน่ๆ สุดท้ายกลิ่นในรถที่เหม็นๆเมื่อกี้มันก็หายไปหมดแล้วครับ ต้องขอบคุณน้ำหอมพระพายตัวนี้เลยจริงๆ ใครที่รถมีกลิ่นอับหรือกลิ่นเหม็นต้องไปหาซื้อแล้วครับ หรือถ้าใครขี้เกียจหา สามารถกดลิงก์ในคอมเมนต์สั่งซื้อน้ำหอมแบบนี้ได้เลย